แล้วยกมือไหว้
เดี๋ยวผม เชี่ยวชาญเจ้าอาวาสเก่า เชี่ยวชาญ
อ๋อไม่ก็แถวบางบอนส่วนมาก ผมเปิดร้านแต่ผมอยู่อ่ะหลวงพ่อ
โยมที่ถวายสังฆทานก็เข้ามาได้เลยนะครับ ขอว่านะโมสามจบได้เลยนะครับ ญาติโยมว่าตาม Imāni mayaṃ bhante saṅghadānāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni saṅghadānāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya nibbānāya ca. ข้าแต่พระภิกษุผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายเครื่องสังฆทาน กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เครื่องสังฆทาน กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพานด้วย แต่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ ยกถวายได้เลยนะคุณโยม
น้องต้นข้าวมาถึงแล้วนะฮะ
ตั้งใจภาวนารับพรกันนะคุณโยม ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติ ละโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันโต สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังมุทาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลังภาวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพ เทวตาสัพทานุภาเวนะสัพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ตถาโสถีหวันตุเตสาธุมีแต่ความสุขความเจริญนะคุณโยม เรียบร้อย
ใช่แล้วเอาไปราดน้ำเขาก่อน ดีเนี่ยแบบเป็นที่ผม
เดี๋ยว FC ทำบุญกับย่าเยอะ
ทำงานครับ ไม่ใช่ แต่ก็ลาดอย่างเดียวเลยว่ากันหน้า เดี๋ยวต้อง
ทำได้กันตอนนี้แหละ
ลาดพ่อนุชด้วยเดี๋ยวพอหน้าจะได้ไวขึ้น
อันนี้โกนแล้วไม่หนาวแล้ว
ฮะ
โกนแล้ว
ไม่ต้องลาดก็ด้วย
ยามีขมิ้นไหม
เออแล้วแต่เช็ดจะได้ไม่ค่อยหนาว สบู่เออทีนี้มันจะแทรกไง ดีใจ ได้บวช ทดแทนบุญคุณแม่ ร้องไห้เลย
นี่พอ
เขา โอ้น่าทางโน้นนะ ลองโอ้น้องข้างล่างแล้วมี
หนาวในงานนี้ วัน มันรออีกสักเดือนหนึ่งหน้าหนาวแล้วหนาว เดี๋ยวจะหนาวมา สิ้นเดือนพฤศจิกาแล้ว ที่ร้านพี่ก่อนร้านนี้ พี่ร้านพี่
ลาด้วยอีกแล้ว
จ้าจ้า ผ้าเช็ดตัวป้าน้องมีผ้าเช็ดตัวไหมมีอ่ะ ผ้าเช็ดตัวมีป่ะอ๋อได้เจอมีแล้วมีแล้ว นี่ครับ สั่นแล้ว น้ำเย็น